พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในซีรีส์ดีๆที่ชื่อว่า MACD 3 นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูลๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตวิทยาตลาดผ่าน indicator MACD โดยใช้แอป TradingView กันนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูลๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยนะครับ เป็นหุ้นสินเชื่อชื่อดังนะครับ ที่อยู่คู่คนไทยมานานนะครับ หุ้น AEONTS ของเรานั่นเองนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะเคยใช้บริการกันอยู่นะครับ ก็เนื่องจากเป็นสินทรัพย์ที่มีพื้นฐาน back เป็นธุรกิจบริษัทนะครับ เราก็จะเล่าเรื่องของพื้นฐานให้ฟังกันคร่าวๆก่อนนะครับผม โดยตัวบริษัท AEONTS นะครับจำกัดมหาชนเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อรายย่อยแก่ลูกค้าหลากหลายรูปแบบนะครับ ทั้งในสินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อเช่าซื้อ สินเชื่อส่วนบุคคลและก็อื่นๆนะครับผมเรียกว่าเป็นผู้ให้สินเชื่อรายใหญ่ในประเทศเลยนะครับ ส่วนเรื่องของรายได้นี่ก็มาจากสินเชื่อบุคคลครึ่งต่อครึ่งเลยครับ 52% บัตรเครดิต 30% นะครับ สินเชื่อเช่าซื้อ 5% รายได้จากค่านายหน้า 3% รายได้จากการบริการติดตามหนี้ 1% แล้วก็อื่นๆอีก 9% นะครับ โดยตัวงบนี่ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ปีนี้รายได้นี่ลดลงไป 3% นะครับ กำไรลดลงไป 3% หนี้บวกขึ้นมา 0.2% ส่วนตัวสินทรัพย์บวกขึ้นมา 16% ด้วยกันนะครับ ไม่รู้รวมหนี้ได้หรือเปล่านะครับ สินทรัพย์บวกขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ตัว valuation PE ก็ค่อนข้างตึงๆนะครับ PE อยู่ที่ 12 เท่าแปลผลได้ว่าลงทุน 12 ปีคืนทุนนะครับ ถ้ายังเติบโตได้ประมาณนี้ครับ PBV Book Value อยู่ที่ 2.27 เท่านะครับ แปลผลกันตรงๆ ก็ราคานี้ซื้อแพงกว่าเจ้าของประมาณ 2 เท่ากว่าๆนะครับ DE ratio ก็น่าจะสูงเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับการเงิน finance เนี่ย DE ratio จะสูงเพราะว่าสินทรัพย์เขาแล้วก็รายได้เขาเดินด้วยหนี้นะครับ DE จะสูงนะครับ 3.58 เท่า อันนี้เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปสนใจมากนะครับตัว DE ratio นะครับ ส่วนตัว yield ปันผลถือว่าเป็นหนึ่งหุ้นที่ค่อนข้างปันผลสม่ำเสมอแม้มากบ้างน้อยมากนะครับ yield อยู่ที่ 2.85% ด้วยกันนะครับ ก็ไปดูกราฟกันเลยนะครับ ตัวกราฟ Time Frame Month นะครับเพราะว่ามีการตัดลงครับของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง Signal line ลงไปนะครับ มี histogram จมลงไปใต้น้ำสีแดงนะครับ เป็นเดือนแรกเลยนะครับใน Time Frame Month มีสัญญาณ sell สัญญาณขายนะครับ สัญญาณขาลงนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนแรกเลยนะครับสำหรับหุ้น AEONTS ของเรานะครับ เพื่อนๆก็ระวังกันด้วยนะครับในการเทรดนะครับ ก็ตัว Time Frame Week เพราะว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง Signal Line ลงไป มี Histogram สีแดงเข้มจมลงไปใต้น้ำบ่งชี้ว่าเป็นขาลงสัญญาณ sell นะครับในภาพ Time Frame Week นะครับ ส่วนในเรื่องของภาพ Time Frame Day นั้นก็ยังเป็นสัญญาณ sell อยู่ดีนะครับ มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดง Signal Line ลงไปนะครับ มี Histogram สีแดงเข้มจมลงไปใต้น้ำนะครับ ก็โดยสรุปก็คือมีสัญญาณขายทั้งใน ภาพ Time Frame Day Time Frame Week แล้วก็ Time Frame Month นะครับ ในส่วนของงบก็ถือว่ายังขาดทุนนะครับ Valuation ก็ถือว่าตึงๆนะครับ แต่ปันผลก็มีมาให้ทุกปีนะครับ มากบ้างน้อยมาก เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูเราให้ข้อมูลไว้ดังนี้นะครับ ไม่ได้เชียร์ซื้อขายแต่อย่างใด ให้ข้อมูลไปศึกษาทำการบ้านกันต่อนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ
สวัสดีครับ
มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ